มาแล้วครับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็จะพาพี่น้องหัวใจเกษตรเรามาดูการเลี้ยงไข่ผำในบ่อซีเมนต์นะครับ หลังจากที่เราปล่อยพันธุ์ไข่ผำลงไปแล้วนะครับสิบสี่วันก็สามารถเก็บผลผลิตขายได้นะครับ ในการเลี้ยงไข่ผำแบบง่ายๆในบ่อซีเมนต์ข้อดีของบ่อซีเมนต์ก็คือจะทำให้ไข่ผำที่มาเกาะด้านขอบบ่อไม่แห้งเหมือนการเลี้ยงในบ่อผ้าใบนะครับ เพราะว่ายังมีความชื้นเข้ามาหล่อเลี้ยงทำให้ไข่ผำเรายังสามารถอยู่ได้นะครับ เราปล่อยไปประมาณสามวันก็เริ่มขยายแล้วนะครับ การเลี้ยงไข่ผำในบ่อซีเมนต์เพื่อนๆก็สามารถดูได้ในคลิปย้อนหลังที่ผ่านมานะครับ วันนี้เข้าสู่วันที่สามแล้วนะครับ ไข่ผำเราก็เริ่มขยายแล้วนะครับ หลังจากที่เราเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ผ่านไปแค่เจ็ดวันนะครับ ก็จะเริ่มขยายเต็มบ่อแบบนี้นะครับ ช่วงนี้ยังไม่มีเวลาทำสแลนนะครับ การเลี้ยงไข่ผำที่ดีต้องมีสแลนบังแดดให้เขาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าไม่มีสแลนบังแดดน้ำก็จะเป็นฟองนะครับ ทำให้ไข่ผำเรา เจริญเติบโตได้ไม่ดีนะครับ ในบ่อนี้เราก็จะเลี้ยงเทาไปด้วยนะครับ เทากับไข่ผำก็สามารถเลี้ยงด้วยกันได้นะครับ เทาก็เป็นสาหร่ายน้ำจืดอีกหนึ่งชนิดที่สามารถสร้างรายได้ในระยะสั้นๆเหมือนกันนะครับ ทุกเช้าเราก็จะมาตีน้ำเป็นการเพิ่มออกซิเจนให้กับไข่ผำเพื่อที่จะให้ไข่ผำแตกสปอร์ลอยขึ้นมาเหนือน้ำได้ ไม่อัดแน่นเกินไป สำหรับไข่ผำที่เราเลี้ยงถ้าหนาแน่นเราก็ตักขยายไปเรื่อยๆนะครับ อย่าให้เขาขึ้นมาเต็ม ซ้อนกันแบบนี้จะทำให้ไข่ผำไม่เจริญเติบโตนะครับ เราต้องตักออกบ้าง เกษตรวันหยุดภานุก็จะตักไปปล่อยในอีกบ่ออื่นนะครับ ไข่ผำก็ถือว่าเป็นพืชน้ำอันล้ำค่ากำลังได้รับการจับตามองของพี่น้องเกษตรกรของเราอยู่ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นเป็นตะข่ายเขียวๆก็คือเทานะครับ เทาแดดเดียวที่เกษตรวันหยุดภานุเพาะเลี้ยงด้วยกันกับไข่ผำนะครับ ตักไปก็ติดเทาไปด้วยนะครับ เทาก็เริ่มขยายเหมือนกันนะครับ อยู่ข้างล่างก็จะเป็นเทานะครับ ที่ลอยอยู่ด้านบนก็จะเป็นไข่ผำ เทาที่แก่จัดก็จะลอยขึ้นมาด้านบนนะครับ ทำให้ไข่ผำเรามาเกาะ นะครับ เป็นการเพิ่มออกซิเจนไปในตัวด้วยนะครับ เราต้องมาตีน้ำทุกเช้านะครับ เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มออกซิเจนให้กับไข่ผำของเรา และก็ เป็นการขยายเทาแบบง่ายๆนะครับ ตีให้เขาแตกสลายเขาก็จะเดินเป็นเส้นขยายเต็มบ่อซีเมนต์นะครับ ช่วงเย็นหลังเลิกงานมาเกษตรวันหยุดภานุก็จะมาตักผำไปปล่อยในบ่อที่เราเตรียมไว้หลายบ่อนะครับ ขยายไปเรื่อยๆ มีการเพาะขยายพันธุ์ในกระมังไม่ว่าจะเป็นบ่อซีเมนต์บ่อดินก็มีนะครับ ส่วนที่ตักลงในบ่อดินก็จะเป็นการเอาไว้เลี้ยงปลานะครับ เป็นการอนุบาลลูกปลา ส่วนเทาเราก็จะไปปล่อยในนาข้าวนะครับ เป็นการเพิ่มไนโตรเจนให้กับข้าวทำให้ข้าวเราเจริญงอกงามนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงเข้าสู่ฤดูการทำนาแล้ว รอฝนมาเราก็จะตักเอาเทาไปลงในนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่ผำกับเทาก็จะเอาไปเป็นปุ๋ยในนาด้วยนะครับ สามารถลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยเคมีได้เป็นอย่างดี วิธีการเลี้ยงไข่ผำและเทาก็สามารถเลี้ยงได้ง่ายๆนะครับ เจ็ดถึงสิบสี่ วันก็สามารถนำไปทำอาหารหรือว่าตักไปสร้างรายได้นะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุมาแนะนำเทคนิคในการเพิ่มออกซิเจนให้กับไข่ผำเรานะครับ เป็นการออกกำลังกายไปด้วยนะครับ ตีน้ำให้เป็นเป็นการเพิ่มออกซิเจนให้กับไข่ผำแล้วก็ให้ไข่ผำแตกสปอร์ดีนะครับ เขาแตกตัวดีก็จะเดินเต็มบ่อนะครับ ทำให้ไข่ผำขยายไวเขียวดี แต่ต้องมีสแลนมุงให้เขาด้วยนะครับ ช่วงนี้ช่วงวันหยุดค่อยจะมาทำสแลนให้กับไข่ผำของเรา การเลี้ยงไข่ผำของเกษตรวันหยุดภานุจะเลี้ยงแบบระบบปิดนะครับ ต่อไปเราก็จะมีตาข่ายเขียวหรือว่ามุ้งขาวนะครับ คุมพื้นที่เป็นการเลี้ยงแบบระบบปิดป้องกันยุงมาวางไข่ เพื่อเป็นการรักษาคุณภาพของไข่ผำ พืชน้ำอันล้ำค่าของเราเป็นอาหารแห่งอนาคต ซุปเปอร์ฟู้ดกินคาเวียร์ ท่านใดที่กำลังมองหาอาชีพเสริมอยากมีรายได้เสริมแบบง่ายๆนะครับ เกษตรวันหยุดภานุแนะนำการเพาะเลี้ยงผำและเทาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับเพื่อนๆที่สนใจในการสร้างรายได้ในระยะสั้นๆ สิบสี่ วันเราก็สามารถมีรายได้แล้วนะครับ อีกอย่างเราก็มีอาหารไว้ประกอบในครัวเรือนของเรา ไข่ผำและเทาสามารถเลี้ยงควบคู่กันไปได้แบบนี้ง่ายๆ สไตล์เกษตรวันหยุดภานุ อย่าลืมทำสแลนกันแดดให้เขานะครับ ถ้าไม่มีสแลนไข่ผำของเราก็จะเกิดฟองแบบนี้ และก็ทำให้โปรตีนลดลงเพราะว่าเขาเจอแดดจัด แต่ถ้ามีเทาช่วยในการบังแสงให้เขาก็ดี เป็นการพึ่งพาอาศัยกันระหว่างผำและเทา เย็นนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกษตรวันหยุดภานุด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ